บ่าวทีสวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยนะครับประจำวันจันทร์นะครับที่ 3 มิถุนายน 67 ให้มาชิกนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวมาที่ขอสวัสดีนะแม่แม่พี่พี่สมาชิก FC ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง ฮานอยวันนี้ในมาชิกนะครับก็มาเจอกับผมเป็นประจำทุกวันกับฮานอยในมาชิกก็ลุ้นเฮงลุ้นปังกันทุกวันนะครับกับแนวทางฮานอยเนาะนะครับซึ่งวันนี้ก็ ตรงกับวันจันทร์ที่3นะเด้อเฮมาชิกนะมิถุนายน 67 นะครับเนาะนะครับวันเวลาก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปในมาชิกนะเนาะนะแป๊บๆเดียวจะครึ่งเดือนแป๊บๆเดียวจะหมดเดือนในมาชิกนะครับก็ถือว่าเร็วพอสมควรสำหรับวันเวลาเนาะนะครับ นะครับ ก็ตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมในมาชิกวันนี้ก็มีทั้งแนวทางลาวพัฒนาด้วยนะมาชิกนะครับสำหรับวันนี้เนาะแล้วก็สายด่วนนะครับ 19 นาฬิกาเด้อสำหรับพี่สมาชิกคนไหนจะเข้าห้องเรียนผมก็ไลฟ์สดให้คือเก่านะครับมั่นใจคือเก่าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในมาชิกเดี๋ยวมาเจอกันนะครับเนาะนะครับหน้าไลฟ์สดนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆให้มาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆแล้วก็ปุ๊บๆปังๆจากบ่าวทีก็เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมเนาะแนวทางไหนเดินดีเดินต่อนะครับแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางแล้วก็ทุกๆช่องทางในมาชิกนะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะนะครับ นะมาดูคำเตือนก่อนในมาชิกนะครับสำหรับแนวทางผมเนาะนะครับ เป็นเพียงสื่อกลางนะการนำเสนอสูตร ตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้ในตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งในมาชิกนะครับเนาะ นะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะมาชิกนะครับเนาะ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยไปสู่เป็นแนวทางเนาะนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้เหนื่อยเลยนะมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยผมนะมาดูเมื่อวานเลยนะครับเนาะผมให้เป็นมัดรวมนะ สำหรับพี่ๆสมาชิกที่มาติดตามใหม่นะครับทำเต็มที่แล้วเมื่อวานในมาชิกนะครับเนาะนะครับ เมื่อวานผมให้6กับ1นะเป็นมัดรวมนะครับเทียบเคียงสีน้อยนอกินพิเศษปกติและก็ VIP ในมาชิกนะครับ นะครับวันก่อนมาอยู่ในมาชิกนะครับเมื่อวานนี้นะผมให้6กับ1นี่นะครับ1มา1รอบในมาชิกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับพี่มาชิก731นะนอกิจกระชาติอะไรเมื่อวาน กระชาติเมื่อวานเนี่ย06176นะ06176นะครับมาในตัวเด่นนะกระชาติเมื่อวานนะมาชิกกระชาติมาในชุดนี้นะกระชาตินะครับ นอกิจนะครับ73190ในมาชิก73190นะครับ181910ไปเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนี่1ลงอยู่นะครับนะครับ 1ลงในมาชิกมาหลักหน่วยนะ1ในมาชิกนะแต่ให้18เนาะ นะครับ แล้วก็90นะครับผมให้6นะเมื่อวานแต่ผมไม่ได้จับเด่น6หรือไม่ได้จับ0เลยน่าเสียดายมากเลย นะครับอ่ะ90นะไม่ลงในมาชิกนะครับให้6กับ1แล้วก็ พิเศษนะครับ455นะครับเบิ้ลมา1รอบนะเมื่อวานนะครับ455 40ในมาชิกเมื่อวานนี้4ลงนะครับ6กับ1เอ้านะครับยอมเลยเมื่อวานนี้มาชิกนะครับเนาะแล้วก็ปกตินะครับเนาะ07094เหนื่อยเลยเมื่อวานในมาชิกเอ้ยนะครับให้6ให้64นะถ้าใครกลับหัวชุดนี้เนาะนะครับถ้าใครมีกำลังกลับหัวชุดนี้เป็น9เนี่ยก็จะ มาที่94อยู่ในมาชิกแต่เข้ามาเด้งอยู่นะครับ นะครับมา2รอบเลยเมื่อวานเนี่ย94 807เอ้ยนะครับ94โอ้โหเมื่อวานนะครับ ขออภัยแม่ๆไปด้วยกันแล้วกันเด้อสำหรับเมื่อวานก็ทำเต็มที่แล้วนะครับสำหรับแนวทางเนาะนะครับ เหนื่อยเลยสำหรับเมื่อวานเนี่ยนะครับเนาะนะครับผมก็นั่งลุ้นด้วยนั่นแหละในมาชิกนะผมก็จุกเหมือนกันสำหรับเมื่อวานนะวัดแนวทางตัวเองไม่ลงนะครับเนาะก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งสำหรับเมื่อวานนะแต่วันก่อนเขา มาอยู่ในมาชิกนี่แหละแนวทางมีเข้ามีหลุดในมาชิกสำหรับผู้โชคดีเนี่ยบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะสำหรับผู้โชคดีในมาชิกนะมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะบางทีเนี่ยนะวันที่ตัวเลขมันเดินเนี่ยพี่สมาชิกอาจจะไม่ได้มาชมพอวันที่ตัวเลขมาพอผมลงปกคลิปแล้วตัวเลขมันเดินแล้วเนี่ยมาชมนำมาตามไปนี่อ้าว ไม่มาก็มีซะอย่างนั้นในสมาชิกนะครับเนาะนั่นแหละถึงบอกว่าบางครั้งมันอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมในสมาชิกนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับอ่ะก็ขออภัยแม่ๆไปอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับสำหรับในทางเมื่อวานก็ทำเต็มที่แล้วเนาะสำหรับเมื่อวานในสมาชิกนะครับเนาะอ่ะนักรบย่อมมีบาดแผลนะครับพี่สมาชิกเหนือก็พักรักเข้าไปต่อเด้อนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับมีแนวทางเลขธูปกุมารไข่ด้วยนะสำหรับเป็นแนวทางมงคลเนาะนะครับ นะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมติดตามรับชมลงคลิปให้เก่าในสมาชิกนะเนาะ วันนี้ผมเปิดห้องเรียน 19 นาฬิกาเด้อนะครับหน้าไลฟ์สดนะ อ่ะตามกันต่อฮานอย วันนี้นะครับผม ฮานอย วันนี้เนาะวันที่3เด้อนะครับ 3/6/67 นะวันที่3แล้วนะครับ แป๊บเดียวจะครึ่งเดือนแล้วสำหรับรัฐบาลไทยผมลงคลิปมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยอย่าลืมไปติดตามรับชมนะ มั่นใจคือเก่าเด้อนะครับชมก่อนตัดสินใจก่อนสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเลยมาชิกนะครับ มาดูตัวเด่นเลยในมาชิกนะครับเนาะ นะครับอันนี้เป็นแนวทางสูตรนะมาชิกนะครับตัวเด่นเนาะ เด่นผมให้ตัวนี้นะครับวันนี้นะ4กับ0นะนานผมให้4กับ0นะวันนี้นะครับจะลงไหม4เมื่อวาน4ไหลอยู่นะครับจะลงอีกไหมในมาชิกเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ว่าจะ ลงหรือไม่ลงนะครับสำหรับ เลข4กับเลข0นะครับอ่ะแล้วก็มาตามกันด้วยจับคู่เด่น2ตัวจับคู่ได้เลยนะมาชิกนะครับ4004จับคู่ได้เลยนะครับ2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นนะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวมีนะครับ4 5นะ4 6 4 7นะครับ01นะ02 03นะครับเอาเบิ้ลไว้อีกวันนี้นะครับ ยังไว้ใจไม่ได้สำหรับในทางเบิ้ลนะ นี่เลยนะครับ ชื่นชอบไหมชื่นชอบแค่ไว้จดไว้ในมาชิกนะครับเนาะประกอบพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้ในมาชิกนะครับเนาะ เมื่อวานนี้4ไหลอยู่ในมาชิกนะครับวันนี้จะลงไหมเนี่ยนะครับนะครับในทางสูตรได้อย่างนี้นะก็ไปตามนี้แหละนะครับเนาะนะครับ4004จับคู่ได้เลยแล้วก็45 46 47 01 02แล้วก็03ยังไงขอให้มาในตัวนี้นะครับเนาะวันนี้ยังไงขอให้มาในตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้0330นะตัวนี้ผมนะครับเนาะ แล้วก็4664ชุดนี้ระวังข้าวนะพิมพ์นะครับระวังข้าวด้วยชุดนี้ในสมาชิกนะครับเมื่อวานนี้ก็ ให้46ในสมาชิกแต่ให้64แต่เข้ามา4994นะครับเมื่อวานเข้ามา94นะครับให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับโดยที่ว่าจะเบิ้ลจะลงไหมสำหรับในรอบวันจันทร์ยังไว้ใจไม่ได้สำหรับนะครับเบิ้ลเนาะนะครับโชคดีกันนะครับสำหรับที่จับคู่เด่น2ตัวเนาะนะครับ เดินทางอย่าลืมเดินทางไปแล้วก็เดินทางกลับด้วยนะฮิมาเช็คนะครับเนาะนะครับตัวเลขเนาะนะครับเดินทางเข้ามาในตัวกลับก็มีนะครับนะครับแล้วก็มาตามกันด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ 3ตัวเด่นนะ3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับ6 4 7นะแล้วก็1 0 2นะครับ แล้วก็2 0 3นะครับในชุด3ตัวก็3ชุดอีกแค่เก่านะครับ อ่ะได้ขีดปากกาสีแดงให้ก่อนนะมาชิกนะครับมาย้อนให้อีกรอบหนึ่งสำหรับในทางฮานอยผมประจำวันจันทร์นะครับนะครับช่วงนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะมาชิกนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมขอย้อนให้รอบหนึ่งนะสำหรับแนวทางฮานอยผมประจำวัน จันทร์ที่3นะครับมิถุนายนวันนี้เนาะนะครับ4กับ0 0กับ4นะมาชิกนะครับดูดีจะไหลมันจะลงไหมสำหรับวันนี้นะครับจับคู่ได้เลยนะมาชิกนะครับเนาะแล้วก็4 5 4 6 4 7 0 1 0 2แล้วก็03ผมเน้นให้4 6กับ03นะวันนี้ระวัง6กับ9ด้วยตัวเน้นในมาชิกนะครับเนาะนะครับ ผมให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะสำหรับวันนี้นะครับหรือใครจะการเบิ้ลไว้ก็ดูแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับแล้วก็3ตัวเด่นก็มี6 4 7แล้วก็102แล้วก็203นะครับสำหรับตัวเด่นนะ3ตัวนะครับยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเด้อวันนี้จะได้ปลุกพวกปังกันสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะมาชิกก็เต็มที่คือเก่านะครับสำหรับแนวทางวันนี้เนาะชื่นชอบแค่ไว้จดไว้นะมาชิกสำหรับแนวทางเนาะนะครับอ่ะนะครับพิสูจน์เป็นแนวทางทั้งสิ้นให้มาชิกนะครับยังไงขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยกันสำหรับวันนี้เนาะอย่าลืมนะครับ19 นาฬิกาวันนี้นะครับผมไล่ไซด่วนละพัฒนานะครับสำหรับใครอยากเข้าโรงเรียนก็มาเจอกันเดี๋ยวมาทักทายพูดคุยกันนะครับแนวทางผมเย็นนี้จะหนักจะเต็มแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อสำหรับใครอยากเข้าโรงเรียนก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเย็นนี้เนาะนะครับเดี๋ยวมาลุ้นเราพัฒนาด้วยสำหรับเย็นนี้ยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนแล้วก็วันนี้มีแนวทางในทูปกุมารไข่ให้ด้วยเด้อผมก็จะจุดลงคลิปให้คือเก่านะอย่าลืมติดตามรับชมสำหรับพี่ๆแม่ๆคนไหนที่ชอบแนวทางธูปมงคลกุมารไข่นะครับอย่าลืมขอพรตะไคร่ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเย็นนี้มาเจอกันในมาชิกโชคดีเป็นของทุกคนไว้เจอกับผมคลิปต่อไปช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the